บรรยากาศ ทุ่งนายามเย็น หลังเก็บเกี่ยว จูงวัวกินหญ้า เอา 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 ตัวนี้ไล่ซนกันละบัดนี้ เอา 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 กัดต้นไม้เด้อ บรรยากาศทุ่งนา เก็บตะไคร้ ไข่งามๆ วางไว้ก่อน แอบดู แอบดูคนขุดปู อยากได้กะปู โอ้ย ขุดบ่เป็นตาได้ เป็นตาได้บ่เยอะ มันบ่ค่อยมีฮูดอก โอ้ย ขุดหันตะว่า คนแอบดูก็มี สิได้บ่น้อ โปรดติดตามตอนต่อไป หันตะว่าล่ะ ขุดผาหลูดผาเหีย ขุดผาหลูดผาเหีย สิได้พอโตบ่นั่น โอ้ย ถมฟางให้ อันนี้ดีกว่า ถมฟางให้บักพร้าวดีกว่า วันละนิดวันละหน่อย ถมฟางให้มะพร้าวดีกว่า เพิ่มความชุ่มชื่น เพิ่มความชุ่มชื่นให้มะพร้าว วันละต้นสองต้น อันนี้สายน้ำ โอ้ย ถมน้ำ ถมสายน้ำ ต้องให้สายน้ำอยู่เหนือ จะได้ปรับง่ายๆ เพิ่มความชุ่มชื่น ให้ต้นไม้เก็บความชุ่มชื่น ต้นเดียว ใช้เวลา แม่น ถิ่มไว้มื้อวาน มะพร้าว แค่นี้ก่อน แล้วก็ต้นอีหยังนี่